สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับนิ้งเราชื่ออีกแล้วนะคะ ในวิชา อ่าไทยเหมือนเติมภาษาไทยนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนคำที่ใช้ทอนางมณโฑ ลือแล้วก็ลือไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเขียนตามคำบอกนะคะ ไม่เยอะนะคะ เขียนแค่ห้าข้ออ่าเขียนเสร็จแล้ว นิ้งเราซื้อจะให้นักเรียนแต่งประโยคสามข้อนะคะ เอาคำที่เราเขียนมาแต่งประโยคนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปเขียนตามคำบอกกันเลยค่ะ ข้อติอีข้อที่หนึ่งนะคะ ได้แก่คำว่า มนทา มนทาอ่าถ้าไม่ทันหยุดวิดีโอนะคะตีเออข้อที่สองก็คือ บัณฑิต บัณฑิต อืม ตีซาน ฤดูฝน ฤดูฝน อืม ตีซื่อ ข้อที่สี่นะคะ ฤาษี ฤาษี อ่า ตี้อู อืม พฤษภาคม พฤษภาคม คำนี้ยาวนิดนึงนะคะ ถ้านักเรียนเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่า ไปดูเฉลยพร้อมกันกับนิ้งเราซื้อเลย ถ้านักเรียนผิดก็เขียนผิด ถ้านักเรียนถูกก็เขียนถูกนะคะ ซื่อสัตย์กับตัวเองนะ ถ้านักเรียนเขียนคำไหนถูกแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็เอาคำนั้นมาแต่งประโยคนะคะ อ่า แต่งประโยคกี่ประโยคคะสามประโยคนั่นเอง สมมุตินักเรียนเขียนคำว่าฤดูฝนถูกใช่ไหมคะ นักเรียนก็แต่งประโยคว่าฉันชอบฤดูฝนมาก อย่างนี้ก็ได้นะคะ วันนี้นิงนาซึก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะจินเทียนจุเจียงเต่าเจอหลีเลอใจจี้